นะผ่านไปแล้ววันนี้ที่1ถึงวันที่3
กลับมาชมกันต่อนะครับคู่ที่ 4 ครับ
สส
สาธารณรัฐ ประเทศสโลวาเกียนะครับคือ Matin Tomazic ครับจากสโลวาเกียนักมวยที่ด้านมุมแดงเจอกับสาธารณรัฐเช็กครับ Jacoop สไตเดล
แม่เป็นคู่ที่เรียกว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องแหละครับสาธารณรัฐเช็กกับสโลวาเกียซึ่งฝ่ายแดงนะครับเรามาดูประวัติก่อนดีกว่าฝ่ายแดงคือ Matin Tomazic มาจากประเทศสโลวาเกียปัจจุบันอายุ 26 ปีนะครับก็ดีกรีเป็นแชมป์ในรุ่นเวลเตอร์เวทประเทศสโลวาเกียและเป็นแชมป์รุ่นซุปเปอร์เวลเตอร์เวทของประเทศสโลวาเกียก็บินมาเก็บตัวที่ค่ายศิษย์อาจารย์ยุทธล่ะครับ ส่วนประวัติของนักชกฝ่ายน้ำเงินนะครับ Jacoop Stydel มาจากสาธารณรัฐเช็กปัจจุบันอายุ 23 ปีนะครับก็เป็นนักชกมีดีกรีเช่นกันนะครับปัจจุบันก็เป็นแชมป์ World Champion ในรุ่น Middleweight และเป็นแชมป์ WKL International Champion ในรุ่น Middleweight เช่นเดียวกันครับก็ตอนนี้ซ้อมแล้วก็เก็บตัวอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์พ่อเหล็ก
มวยใหญ่ด้วยกันนะครับมวยใหญ่ด้วยกัน Tomazic จากสโลวาเกียแดงน้ำเงินก็คือ Stydel จาก เช็กนะครับสโลวาเกียกับเช็กวันนี้ต้องขอบคุณดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ไก่ย่าง5ดาวนมสดเมจิด้วยนะครับ แล้วก็ Toyota เคมอเตอร์21แห่งร้านไทย17แห่งแล้วก็ไทยวัฒน์ประกันภัยด้วยนะครับ
โอ้โหดูครับนักชกจากเช็กนะครับ Jacoop Stydel นั้นอายุ 23 ปีแผ่นหลังนั้นดูครับมาแห่ สักเต็มแผ่นหลังเลยครับ
วันนี้ทางกรดไหลย้อนอโมจินเยลนะครับบริษัทมิลลิเมตรจำกัด น้ำผึ้งเวชพงศ์คุณวสันต์เวชพงษาทิฟฟี่แอนตาซินโสมเกาหลีตังโกจับ แล้วก็มีทั้ง9เหรียญด้วยนะครับ
ได้ใหญ่นะครับนักชกจากด้านมุมน้ำเงินครับ จากเช็กคือ Jacoop Stydel นั้นใหญ่กว่า 23 ครับ หนุ่มกว่า Matin Tomazic จากสโลวาเกีย 3 ปีครับ สโลวาเกียนั้น 26
วันนี้แฟนบัตรมวยต้องยอมรับว่าแน่นขนาดไปหมดเลยนะครับ แน่นไปทุกมุมเตะอัดเข้าไปแล้วนะครับ
ก็นอกจากรายการมวยแล้วภาคกลางคืนนั้นยังมีบันเทิงครับคืนนี้แมงปอชนทิชาครับ ภาพช้านะครับดูครับ นี่เป็นคู่ที่ 4 นะครับ ก็เจอกันระหว่างสโลวาเกียครับ Matin Tomazic กับ Jacoop Stydel จากเช็กนะครับยกที่ 2 แล้วครับขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดคุณวินัยวีระพุชงผลิตภัณฑ์ยาดมคุณหลวงทิฟฟี่ไดฟิลีนซาร่าแอนเดอร์ซิน และบริษัท TPI โพลีนชีวอินทรีย์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิกส์และปุ๋ยฮูมิกซ์ตรา TPI ขอบคุณตำรวจทางหลวงทุกพื้นที่ครับ
มาสู้กันบนเวทียก2ฝ่ายแดงก็ Tomazic จากสโลวาเกียนะครับน้ำเงินจาก เช็ก Stydel โอ้โดนหมัดไปแล้วสโลวาเกีย ต่อยก่อนเลย
ไม่มีใครยอมใครละครับเงินรางวัลเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับรายการนี้ผู้ชนะเลิศนี้ 300,000 บาทรองชนะเลิศอีก 200,000 บาทแล้วยังมีสิทธิ์จะเข้าไปลุ้น ในการชกในรอบปลายปีด้วยครับสำหรับปลายปีนี้เงินรางวัลเยอะเลยทีเดียวชนะเลิศรับเงินไปเลย1 ล้านบาทพร้อมกับ ยอดรถกระบะน้ำมัน Toyota วีโก้อีก1คันเลยทีเดียวสำหรับสนามปลายปีครับ
วันนี้วีโก้พิทักษ์โอ้โห
โอ้ เข่าครับเข่าซ้ายครับ
มา โอ้โห
ตีถึงหน้าเลยครับ
จมูกยาวไปแล้ว
โอ้โหสโลวาเกียครับ
ไป
Matin Tomazic เอาเข่าซ้ายอัดเข้าไปครับ เดี๋ยวกลับมาครับเดี๋ยวกลับมาชมภาพช้าครับ ภาพช้านะครับโอ้โหเนี่ยครับ ก้มลงไปแล้วโดนเข่าของ Matin Tomazic ครับจากสโลวาเกียอัดเข้าไปเนี่ยครับ ล้มทั้งยืนเลยครับและนี่ครับเข้ารอบคนสุดท้ายครับ นักชกจากสโลวาเกียครับน็อก Jacoop Stydel จากเช็กไปในยกนี้ครับ เราจะพักสักครู่นะครับ